เป็นปัจจัยหลัก นะครับที่ทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังสะเทือนกับสถานการณ์นะครับการที่ จีนนะการที่บราซิลไปจับมือกันการที่ซาอุดิอาระเบียการที่รัสเซียการที่ อินเดียจับมือกันเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้นเลยที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศมีหลายเรื่องต้องน่าจับตามองกันโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะที่เสียวกันเหมือนกันนะจะส่งผลกระทบ ต่อพวกเราคนไทยนะครับหลังจากที่สหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ เลยทีเดียว เริ่มต้นสตาร์ทที่สภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันและทองคำตอนนี้ก็ขยับลงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ปิดบวกเชื่อมั่นเอาอยู่วิกฤตธนาคาร นะครับราคาน้ำมันขยับลงนะท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนนักลงทุนขายทำกำไร หลังดีดตัวขึ้นสองวันติดต่อกันส่วนวอลล์สตรีทปิดบวก เชื่อสามารถควบคุมวิกฤตธนาคารได้แล้วขณะที่ทองคำปรับขึ้นเป็นวันที่สาม ในรอบสี่วันนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีไต้หวันนะแวะเยือนสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่กล้าวตอบโต้แน่ หากประธานสภาของสหรัฐอเมริกาหากพบนะฮะประธานของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีไช่อินเหวินนะก็ของไต้หวันก็เดินทางไปสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์ก สำหรับการเดินทางเยือนที่โหมกระพือเสียงขู่ตอบโต้จากจีน นะครับหากว่าเธอพบปะกับเควินแมคคาร์ธี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษ ขณะที่ฝ่ายวอชิงตันเตือนว่าปักกิ่งไม่ควรแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ ที่เลยเถิด เกินความจริงในขณะที่ตุรกีก็เผยวาลาดาเมียปูติน นะครับจะเดินทางเยือน ปลายเดือนหน้า ร่วมพิธีเปิดเตา นิวเคลียร์ซึ่งส่งผลทำให้การออกหมายจับของศาลโลกไม่ได้เรื่องเลยทีเดียว ประธานาธิบดี เลเจปนะ เรเจปไตยิปแอร์โดอันของตุรกีบอกว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจะเดินทางเยือนตุรกีนะครับเพื่อร่วมพิธีเปิดเตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ แห่งแรกของประเทศที่สร้างโดยโรซาตอมนะครับ บริบทพลังงานนิวเคลียร์แห่งชาติรัสเซียนะครับในขณะที่รัสเซียออกตัวไม่มีสิทธิ์แนะนำสีจิ้นผิงว่าควรจะเยือนยูเครนหรือไม่ ทำเนียบเครมลินระบุว่ารัสเซียไม่อยู่ในฐานะที่จะให้คำแนะนำ นะครับ กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนว่าควรจะไปเยือนเคียฟตามคำเชิญของผู้นำของยูเครนหรือไม่ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนได้เอ่ยปากเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปเยือนยูเครนอย่างเป็นทางการตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี เขาบอกว่าเราทราบว่าจีนพยายามรักษาจุดยืนที่สมดุล เราให้คุณค่ากับสิ่งนี้อย่างมาก <coughs> และเชื่อว่าผู้นำจีนจะตัดสินใจเองว่าการติดต่อสื่อสารนั้นเหมาะสมหรือไม่ เราเองไม่มีสิทธิ์จะเสนอคำแนะนำในประเด็นนี้นั่นคือฝั่งจีนขออภัยฝั่งของรัสเซียได้ระบุแบบนั้น ในขณะที่รัสเซียก็มีการซ้อมรบ ขีปนาวุธนะข้ามทวีป หลังประกาศประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุส กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับบอกว่ารัสเซียได้เริ่มทำการซ้อมรบระบบขีปนาวุธข้ามทวีปยัสนะครับและทหารหลายพันนายซึ่งถูกมองว่าเป็นความพยายามอีกครั้งของมอสโกในการโชว์ความเข้มแข็งทางนิวเคลียร์ หลังจากที่ประกาศแผนประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุสนะครับในขณะที่ ตามหลักของประชาธิปไตยหญิงฝรั่งเศสก็โดนรวบ สอติดคุกนะครับโพสต์ข้อความถ่ายรูปคู่พ่นกำแพงด่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง หญิงฝรั่งเศสนะครับมีรายงานว่าถูกจับกุมและมีสิทธิ์ติดคุกหลังจากพาดพิงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง บนสื่อสังคมออนไลน์ว่าเป็นขยะนะครับตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นแดนน้ำหอมรายงานเมื่อวันอังคาร ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับเธอชื่อวาเลลี่นะครับหนึ่งผู้ประท้วงเสื้อกั๊กเหลืองนะครับถูกทำการจับกุมหลังจากตำรวจสามนายปรากฏบริเวณหน้าห้องของเธอหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ด้วยที่ไม่เคยโดนรวบมาก่อนทำให้เธอนะฮะ คิดว่าเป็นแค่การล้อเล่นสุดท้ายก็โดนพาตัวไปสถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับสถานที่ที่วาเรลรี่เผยว่าการตกเป็นผู้ต้องสงสัยตามคำกล่าวหาของการเขียนข้อความขยะมาครอง บนกำแพงแห่งหนึ่งในชุมชนฉันถ่ายภาพอยู่ด้านหน้ามันแล้วก็ยิ้มเธออธิบายแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาตอนนี้ตำรวจฝรั่งเศสดำเนินคดีตามกฎหมายฮะไม่ต่างอะไร นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยฮะที่มีการบุกไปที่พระบรมมหาราชวังในขณะที่เล่นกันเองฮะอาร์เมเนียประกาศพร้อมร่วม วลาดาเมียร์ปูตินฮะ ตามหมายจับของ ไอ ซี ซี อาเยมิอาร์เมเนียนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในชาติพันธมิตรของรัสเซียเตือนในสัปดาห์นี้ว่า นะครับหากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเดินทางไปเยือน พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องทำการจับกุม ตามคำสั่งของศาลอาญาระหว่างประเทศ ที่อาร์เมเนียอยู่ในกระบวนการเข้าร่วมเป็นรัฐภาคีนะครับซึ่งศาล ไอ ซี ซี ก็มีการออกหมายจับฐานก่ออาชญากรรมสงครามเมื่อต้นเดือนนี้โดยอ้างว่าผู้นำรัสเซียมีส่วนพัวพัน กับการบังคับการส่งตัวเด็กๆชาวยูเครนออกนอกประเทศทว่า ไอ ซี ซี นั้นไม่มีกองกำลังตำรวจของตัวเองอีกทั้งรัสเซียไม่ได้ยอมรับ เขตอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี ด้วยดังนั้นการจับกุมปูตินซึ่งต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลของแต่ละประเทศ ว่าจะปฏิบัติตามนะครับกฎหมายของ ไอ ซี ซี หรือไม่นะครับเกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าเรือเฟอร์รี่ในฟิลิปปินส์นะผู้โดยสารดับไม่ต่ำกว่า สิบสอง คน เกิดเหตุเพลิงไหม้บนเรือโดยสารทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง คนขณะที่ผู้โดยสารอีก สองร้อยสามสิบ คน ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ทัน นะครับในขณะที่ เททิ้งดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าทั้งจีนบราซิลบรรลุข้อตกลง ทวิภาคีนะครับเรื่องสกุลเงินหยวนกับเรอัน จีนและบราซิลทะเลาะข้อตกลงนะ ทำธุรกรรมการค้าโดยตรงกับสกุลเงินหยวนเรอันนะไม่ต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นตัวกลางอีกต่อไปนับเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดของจีนที่ลดทอนอิทธิพลของกรีนแบ็กนะครับในธนาคารการค้าระหว่างประเทศ จีนถือว่าเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของบราซิลซึ่งเป็นชาติที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่โตที่สุดใน ลาตินอเมริกาโดย มูลค่าการค้าทวิภาคีสูงเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮอจู่โจมนะครับ Black Hawk Down นะครับของสหรัฐอเมริกาเป็นหน่วยรบพิเศษชื่อดังของสหรัฐตกถึงสองลำระหว่างการฝึกกลางคืน ใกล้ ฟอร์ตแลนด์ในรัฐเคนตักกี้ทำทหารของสหรัฐอเมริกาเสียชีวิต สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างการฝึกเฮลิคอปเตอร์จู่โจมของสหรัฐอเมริกา Black Hawk Down รุ่น เอช เอช หกสิบ นะครับรวมสองลำตกระหว่างการซ้อม ปฏิบัติการ ตามตารางหน่วยรบพิเศษสหรัฐอเมริกาหนึ่งศูนย์หนึ่งชื่อดังตกในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับใกล้กับค่ายฟอร์ตแลนด์เบลรัฐเคนตักกี้มีทหารสหรัฐอเมริกาดับจำนวนหนึ่ง เอ็น บี ซี นะครับรายงานว่าการแถลงการนะออกจากหน่วยรบพิเศษพลล่มสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหน่วยจู่โจมทางอากาศเพียงหน่วยเดียวของสหรัฐอเมริกา กล่าวผ่านการแถลงการใน Twitter นะครับว่าทางเรายืนยันว่ามีฮอสองลำจากหน่วยหนึ่งศูนย์หนึ่งเกี่ยวข้องในอุบัติเหตุในคืนที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต จำนวนไม่กี่รายและเสริมว่าปัจจุบันเราให้ความสนใจ ไปที่นายทหารและครอบครัวของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ต้องยอมรับนะฮะสหรัฐอเมริกาก็มั่นใจฮะว่าจะควบคุมสถานการณ์ของเศรษฐกิจ ของประเทศตัวเองได้สถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ นะครับต้องยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยจะดีนักค่อนข้างจะแย่ละสำหรับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้สิ่งที่มีข้อตกลงเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่จีนกับบราซิล ตัดสินใจเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อขาย ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นย่อมมีปัญหามากขึ้น ที่ผ่านมารัสเซียจีน นะครับซาอุดิอาระเบีย อินเดีย นะครับได้มีการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินสกุลกลางในการซื้อขายสินค้าระหว่างกันโดยเฉพาะน้ำมัน คราวนี้นะมีบราซิลกับจีนนะ เข้ามาจับมือร่วมกันเอาเงินของแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหยวนไม่ว่าจะเป็นเงินเรอันนะในการซื้อขายกัน นะซึ่งทำให้แต่ละประเทศนั้นได้ประโยชน์เกิดความเข้มแข็งไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินของสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาเกิดความมั่นใจ ตอนนี้ว่ามั่นใจว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นหลังจากที่เอาธนาคารใหญ่ ไปซื้อธนาคารเล็กแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วการแก้ปัญหาลักษณะดังกล่าวเป็นการแก้ที่ปลายเหตุไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้แย่ลงเพราะการพิมพ์พันธบัตรนะครับหรือการพิมพ์แบงก์โดยไม่มีทองมาค้ำประกัน ในเชิงสถิติในระยะเวลาช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา มีการพิมพ์ธนบัตรเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ ครั้งนะครับซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างจะมากนะครับทำให้ตอนนี้อัตราเงินเฟ้อกำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา นะครับพันธบัตรปรากฏว่าตอนนี้ก็แทบไม่มีใครไปยอมซื้อของสหรัฐอเมริกาเพราะอัตราเงินเฟ้อซื้อไปก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะอัตราเงินเฟ้องั้น พุ่งสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยหลัก นะครับที่ทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังสะเทือนกับสถานการณ์นะครับการที่ จีนนะการที่บราซิลไปจับมือกันการที่ซาอุดิอาระเบียการที่รัสเซียการที่อินเดียจับมือกันเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกายิ่งลำบากมากขึ้นเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ